สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาตามต่อนะครับเด้อครับลาวพัฒนาครับ เป็นชุดลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของปู่ขุนครับ เพิ่นเพิ่งได้ส่งมาให้ครับ สำหรับปู่ขุนวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาครับหกหกเนาะครับ งวดก่อนของเพิ่นก็เพิ่นว่าแตกวินครับเขาวินเนาะครับเนาะสำหรับเลขวินปู่ขุนก็เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ เลขวินปู่ขุนครับ ปู่ขุนมางวดนี้ ชุดนี้เพิ่นก็เลขวิน ครับมาครบครับมามาครบ เลขสี่ตัวก็มาครับ ครับ ก็ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เป็นชุดลาวพัฒนานะครับเด้อครับลาว ลาวพัฒนาครับ วันที่ยี่สิบสี่เนาะครับเนาะวันที่ยี่สิบสี่พยครับ ครับเป็นของปู่ขุนครับ ปู่ขุนครับเป็นชุดของลาวพัฒนา ของปู่ขุนนะครับเด้อเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ เพิ่งได้มาแล้วครับ เป็นงวด งวดล่างตาเพิ่นว่างวดล่างตาเนาะครับเนาะ ชุดล่างตาของเพิ่นครับ ลาวพัฒนาครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ก็เลขปู่ขุนมาเพิ่นก็ให้มา บนล่างคือเก่าล่ะครับบนล่าง บนล่างเนาะครับสำหรับเลขเคียงของปู่ขุนครับ เพิ่นก็ให้มาแบบนี้ครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อ ครับสำหรับเลขเลขเคียงของเพิ่น ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าครับ ครับแนวทางของเพิ่นครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนมีจักคู่ หกเจ็ดเจ็ดคู่ครับมีเจ็ดคู่นะครับเนาะสำหรับตัวเลขจับคู่มาให้ครับ วิ่งครับสำหรับเลขปู่ขุนวิ่ง วิ่งลูดครับวิ่งลูดเลยเพิ่นว่า วิ่งลูด เก้า กับเจ็ดนะครับเด้อเก้ากับเจ็ดครับ สำหรับเลขปู่ขุนเก้ากับเจ็ดครับ เก้ากับเจ็ด อันตัวนี้บนล่างของเพิ่นครับวิ่งลูด ลูดเก้ากับเจ็ดครับ เป็นกลมมาให้ก็เป็นเก้านะครับ เก้าเนาะครับเก้ากับเจ็ดครับ เก้ากับเจ็ดครับจับคู่ที่นี่จับคู่ จับคู่เอาจับคู่มา จับคู่จับคู่มาให้กับสี่ สี่แปด สี่แปด ห้า ห้าเก้า ห้าเก้าแล้วก็หกเก้า หกเก้า เจ็ดห้า เจ็ดห้าแปดหก แปดหก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แล้ว อีกตัวก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับเด้อครับเอาจะไปบายเบิ่ง วิ่งลูดเก้ากับเจ็ดครับเก้ากับเจ็ด ครับกลุ่มมาให้ก็มี ห้าเก้า ครับ เก้าเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดห้าครับ ก็เสียเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขสามตัวก็มีอยู่ห้าหางนะครับเนาะ ห้าหาง ครับเก้ากับเจ็ดครับเก้ากับเจ็ดครับวิ่งลุด สำหรับเลข เลขสามตัวเลขสามตัว จับมาเลยปู่จับมาเลขสามตัวก็มีอยู่สามหางนะครับเนาะ ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็ ห้า เก้า ศูนย์ ครับ ห้าเก้าศูนย์ ตัวรองครับ ล่องให้ครับ เจ็ดศูนย์ตัวรองครับ มีอยู่สามหางครับสำหรับเลข สามตัวสามตัวมีอยู่สามหางนะครับเนาะครับบนล่างเป็นกายบนล่างมากครับ จับมาอีกครับ สำหรับเลขสี่ตัว สำหรับเลขสี่ตัวปู่ขุน เลขสี่ตัวปู่ขุนนะครับเด้อครับ ศูนย์ห้า เก้าเจ็ดครับสำหรับเลขสี่ตัวสี่ตัวของเพิ่นก็มีก็จังซี่ละครับ ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ดครับสำหรับเลขสี่ตัวของเพิ่นนะครับเด้อ ครับเอาไปจับเล่นก็ได้ครับเพิ่นว่า เอาไปเป็นเลขครับ เลขจับครับเลขจับเล่นนะครับเนาะ ครับ สำหรับปู่ขุน เลขลาวพัฒนาปู่ขุนครับ ปู่ขุนครับ เอาไปจับไปบายเพิ่นนะครับเด้อครับ ผู้ได้มักกะจัดผู้ได้คัดกะผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับครับเผยแพร่เป็นเพียงแนวทางให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ งามครับเลขสำหรับเลขปู่ขุนครับ งวดวันที่ยี่สิบสี่มื้อแลงนี่แหละครับครับเอาไปจับไปบายเบิ่งลองเบิ่งครับ บนล่างเพิ่นก็ให้ ก็วิ่งวิ่งลูดของเพิ่นก็เก้ากับเจ็ดล่ะครับ ครับจับคู่ใหม่ก็มีเจ็ดคู่เนาะครับเนาะ งาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าเจ็ดครับสำหรับเลข เลขตัวกลมครับสำหรับกลมของปู่ขุนเป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อ ครับลาวงามๆปู่ขุนครับ สำหรับปู่ขุนก็ได้ออกมาหลายครับ หลายชุดหลายตำหนักแล้วครับสำหรับเลขวิ่นของปู่ขุนกับศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าครับศูนย์สี่ห้าแปดเจ็ดเก้านะครับเนาะครับ งามครับชุดนี้ของปู่ขุนครับคิดว่ามือแรงสิแตกอยู่หรอกครับ สำหรับเลขปู่ขุนครับงาม จับมางามอยู่ครับ สำหรับเลขล็อกเลขนั่นเพิ่นนะครับเนาะครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของปู่ขุนลาวพัฒนาครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับกดไลค์ให้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ ครับสู่กันไปเรื่อยๆเฮ็ดกันไปเรื่อยๆครับ ค่ะสำหรับตัวเลขของ ทางช่อง YouTube ของเชียงยาพาเลาะก็บ่หลายหรอกครับมีอยู่ สามสิบสี่สิบ คนล่ะครับ ประมาณนี้ครับ ครับเป็นช่องน้อยๆเนาะครับเนาะครับก็สู่กันไปเรื่อยๆครับบ่คือช่องใหญ่เขาเจ้าครับ แต่ว่าจับมากก็เป็นเลขครับ เลขมีอาจารย์ทั้งนั้นแหละครับ ครับเลขดีเลขเด่นมาทั้งนั้นนะครับ มีอาจารย์มีครูบาอาจารย์คือกันครับ สำหรับเลขตั้งส่องเสียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับเพิ่งเปิดมาได้ก็บ่ทันได้หลายเดือนนะครับเนาะ ครับ ยังบ่ทันได้มีหยังล่ะครับยังบ่ทันได้มีกฎเกณฑ์กับเจ้าครับผ่านกฎผ่านเกณฑ์กับเจ้า สู่กันไปเรื่อยๆครับเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี สุผู้สุคนครับด้วยความหักความแพงครับด้วยความมักล่ะครับ ความมักความชอบเนาะครับเนาะครับ ครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ มีเพียงแค่นี้แหละครับครับ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับเด้อครับ สุขๆหวานๆร่ำๆรวยๆ เฮงๆปังๆครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องเสียงยาพาเลาะกขอสวัสดีครับ